2 วินะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับ1ก็คือวิกฤตนะครับ2คือวิสัยทัศน์ ผู้นำที่เก่งๆนะครับเขามีความคิดกันแบบไหนหรือว่าเขาคิดกันแบบไหนเขามี mindset แบบไหนนะครับวันนี้ผม Chatchai Tiamsawet นะครับ THE iSUCCESS ผมจะเอา ความรู้นะครับเกี่ยวกับแนวคิดหรือว่า mindset ที่ผู้บริหารผู้นำองค์กรเขาใช้กันและทำให้ประสบความสำเร็จเอามาแบ่งปันให้กับคนทุกๆคนนะครับ สองสิ่งนะครับที่มันจะทำหรือว่าเป็นสิ่งที่กำหนดชีวิตของคุณให้คุณประสบความสำเร็จมากกว่าค่าเฉลี่ยของคนทั่วๆไปหรือประสบความสำเร็จเหมือนกับคนทั่วๆไปนะครับสองสิ่งก็คือ1นะครับก็คือเรื่องของสภาวะอารมณ์ของเราก็คือสภาวะงดงามในจิตใจของเราเรื่องของความมั่นใจในตนเองความสุขนะครับลองสังเกตดูนะครับเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เรามั่นใจในตนเองเวลาที่เรารู้สึกว่าเรามีทรัพยากรมากพอการที่เราทำงานการตัดสินใจมันจะสามารถทรงพลังมากในเวลาที่เราตัดสินใจในเวลาที่เรา take action แต่กลับกันนะครับถ้าเวลาไหนที่เรารู้สึกโกรธอยู่รู้สึกหดหู่รู้สึกมีอารมณ์ลบอยู่กับตัวเราเองนะครับรู้สึกขาดความมั่นใจในตนเองวันนั้นเราทุกข์อยู่นะครับวันนั้นจะเป็นวันที่เราไม่สามารถที่จะ deliver performance ที่ดีๆให้กับงานของเราได้ให้กับธุรกิจของเราได้เพราะฉะนั้นสภาวะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้ก็คือเรื่องของ ใน episode นี้คือเรื่องของแนวคิดหรือว่าเรื่องของ mindset นะครับก็คือวิธีคิด กับเหตุการณ์ต่างๆนะครับเขาบอกว่า นะครับ สิ่งที่กำหนดความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยครับมีอยู่2สิ่งนะครับ 10% มาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะครับอีก 90% นะครับคือวิธีการที่เราตอบสนองวิธีการที่เรา take action นะครับกับเหตุการณ์นั้นนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ การที่เรามีโควิดแบบนี้ครับเราก็จะเห็นว่าบางคนก็คือถึงก็ล้มละลายไปเลยไม่สามารถปรับตัวได้แต่ถ้าเกิดเราสามารถคิดนะครับหาวิธีหาหนทางเราก็จะสามารถปรับตัวกับเหตุการณ์โควิดได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ mindset ที่สำคัญของคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับ ทำไมนะครับ mindset ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญกับคนทุกๆคนนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ mindset หรือว่าแนวคิดเปรียบเสมือนเข็มทิศในการเดินทางของเรานะครับเหมือนการที่เราตั้งธงเอาไว้ในชีวิตของเราว่าเราจะเดินทางไปทางไหนนะครับเวลาที่เราเจอเหตุการณ์ต่างๆนะครับเราจะ react หรือว่าเราจะ take action เราจะตอบสนองกับเหตุการณ์แบบนั้นนะครับในแบบไหนนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นตัวที่ กำหนด ทิศทางในชีวิตของเราว่าเราจะสามารถประสบความสำเร็จสูงสุดได้หรือว่าไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราได้นะครับทำไมนะครับแนวคิดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญกับพวกเราทุกๆคนนะครับเพราะว่านะครับในความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยครับ 80% นะครับมาจาก mindset หรือว่าแนวคิดของเรานะครับอีกเพียงแค่ 20% เท่านั้นเองครับที่มาจากกลยุทธ์ที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ mental ของเรานะครับจิตใจของเรานะครับแล้วก็เรื่องของ mindset ของเราเนี่ยครับวิธีการคิดของเราเนี่ยครับมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญและกำหนดความสำเร็จในชีวิตของพวกเราทุกๆคนนะครับ ใน episode นี้นะครับผมให้ mindset เกี่ยวกับการที่คุณจะเป็นผู้นำในองค์กรในธุรกิจของคุณในแผนกของคุณหรือว่าในงานของคุณหรือแม้แต่การเป็นผู้นำในชีวิตของคุณนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ความหมายของคำว่าผู้นำหรือว่าภาวะผู้นำในความเข้าใจของพวกเราก่อนนะครับภาวะผู้นำก็คือทักษะนะครับการขอความร่วมมือจากผู้อื่นนะครับทำให้ทำในสิ่งที่เราไม่สามารถทำคนเดียวได้นะครับอันนี้คือ meaning ของคำว่าภาวะผู้นำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวเรื่องของการโน้มน้าวใจคนเข้ามาเกี่ยวในทักษะการที่จะทำให้เราเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จได้นะครับและผมขอเริ่มนะครับ แนวคิดที่1ก่อนที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะครับผมให้แนวคิดแรกเลยก็คือคุณจะต้องรู้สึกอยากที่จะประสบความสำเร็จก่อนนะครับ อยากที่จะนำคนอื่นอยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็อยากใช้ชีวิตเป็นต้นแบบให้คนอื่นก่อนนะครับทำไมจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าคุณอยากนะครับไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ยากที่คุณจะไม่สามารถทำมันได้นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกสาวผมนะครับเขาอยากถีบจักรยานมากนะครับ ถีบจักรยานไม่เป็นเขาก็พยายามถีบจักรยานหัดถีบจักรยานล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่เจ็บเข่าเจ็บเท้าเจ็บตัวแต่เขาก็พยายามที่จะถีบจักรยานเขาใช้เวลาประมาณ5ชั่วโมง6ชั่วโมงในการหัดถีบจักรยานแล้วเขาก็สามารถถีบจักรยานได้นะครับแต่ก็ตรงกันข้ามนะครับกับการว่ายน้ำ เขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการว่ายน้ำปรากฏว่าเขาไปเจอครูว่ายน้ำที่ไม่ดีนะครับแล้วเวลาที่เขาไปเรียนเขาก็ไม่รู้สึกอยากไปเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเปลี่ยนครูสอนว่ายน้ำให้กับลูกสาวผมถึง3คนก็ไม่สามารถที่จะสอนลูกผมให้สามารถว่ายน้ำเป็นได้จนคนที่4เขาถึงจะสามารถสะสมประสบการณ์จากครูทั้ง3คนเนี่ยมาทำให้เขาประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยาก ทำอะไรเขาก็จะสามารถทำได้นะครับ สตีฟ จ็อบส์นะครับได้พูดเอาไว้ว่านะครับ the only one นะครับ to do great work is to love what you do นะครับก็คือสิ่งเดียวเลยที่จะทำให้คุณสามารถทำงานของคุณได้อย่างเต็มที่เลยก็คือคุณจะต้องรู้สึก รักงานที่คุณทำก่อนนะครับ แล้วก็มีสูตรนะครับผมมีสูตรอยู่หนึ่งสูตรที่จะทำให้คุณ เป็นมืออาชีพในทุกๆสาขาในอาชีพของคุณได้ก็คือ1นะครับ passion บวกกับ practice นะครับเท่ากับ professional ก็คือการที่คุณรู้สึกรักในงานของคุณอยากทำงานของคุณอยากประสบความสำเร็จในงานของคุณนะครับแล้วคุณก็ฝึกฝนเรียนรู้นะครับทักษะต่างๆที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จแล้วคุณก็ใช้มันนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็จะทำให้คุณกลายเป็นมืออาชีพในทุกๆสาขาที่คุณมีได้นะครับ2วินะครับที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะครับ1ก็คือวิกฤตนะครับ2คือวิสัยทัศน์นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่คุณ จะหาหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจของคุณนะครับ1นะครับคุณก็ลองดูว่านะครับถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเนี่ยครับอะไรคือวิกฤตที่สุดในชีวิตของคุณนะครับลองตั้งคำถามแบบนี้แล้วลองดูว่าอะไรบ้างที่ทำให้คุณประสบความล้มเหลวในชีวิตของคุณแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับแล้วก็คำถามที่2นะครับก็คือการที่คุณถามว่าถ้าผมประสบความสำเร็จหรือว่าเราประสบความสำเร็จชีวิตเราจะเป็นยังไงนะครับก็คือการที่เรามีวิสัยทัศน์ที่จะประสบความสำเร็จเพื่อคนอื่นทำเพื่อครอบครัวของเราทำเพื่อที่จะสร้างโลกของเราให้มันดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้น2สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะครับ และก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำแล้วนะครับลองตั้งคำถามถามตัวเองดูว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จต้องการเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จในชีวิตต้องการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาถึงตอนนี้ฝากนะครับติดตามผมนะครับ Chatchai Tiamsawet The iSuccess นะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็พบกันใน episode หน้านะครับขอบคุณครับ